เวทีชีวิตในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีม A นำโดยโค้ชครูบี้ของเรานะคะ ทีม B นำโดยโค้ชพี่บิกกี้แครีค่ะ และทีม C นะคะนำโดยโค้ชครูบิวของเรานั่นเองค่ะ และก็อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเกณฑ์การตัดสินแบบชัดเจน จากคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ทั้ง สาม ท่านในวันนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตย้ำในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยคณะกรรมการแต่ละท่านจะพิจารณาจากอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น สาม part หลักๆ ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ด้านการร้องนะคะจะมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน กรรมการจะพิจารณาจากน้ำเสียง ความไพเราะของเสียงนะคะ สี่สิบ คะแนนค่ะ เทคนิคการขับร้องนะคะ สามสิบ คะแนน อักขระจังหวะทำนอง สิบ คะแนน บุคลิกลีลาอารมณ์ สิบ คะแนน รวมไปถึงภาพรวมนะคะของการร้องทั้งหมดอีก สิบ คะแนน รวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ส่วนทางด้านการเต้นค่ะ หนึ่งร้อย คะแนนเช่นเดียวกันค่ะ กรรมการจะพิจารณาจากทักษะด้านการเต้นนะคะ สามสิบ คะแนน ความพร้อมเพรียงหรือว่าความเป็นทีมเวิร์กนะคะ อีก สามสิบ คะแนน เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายนะคะ costume ต่างๆ เหมาะสมกับการแสดงไหม กรรมการก็จะพิจารณาเช่นเดียวกันอีก ยี่สิบ คะแนน และคะแนนภาพรวมนะคะของการเต้นอีก ยี่สิบ คะแนนค่ะ และในส่วนสุดท้ายค่ะ กรรมการจะพิจารณานะคะในเรื่องของดนตรีอีก หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ การเรียบเรียงเสียงประสาน สี่สิบ คะแนน เทคนิคในการบรรเลง สามสิบ คะแนนค่ะ ความเหมาะสมของดนตรีรวมไปถึงการนำเสนอนะคะ อีก สิบห้า คะแนน และคะแนนภาพรวมนะคะ อีก สิบห้า คะแนนนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปร่วมพูดคุยกับคณะกรรมการ ไปลง detail กันเลยว่าวันนี้เนี่ย
ตลาดคืออยากให้ได้ทีมแรกกับทีมที่สาม
ทำไมอ่ะ
เราพร็อพเยอะอะ
อ๋อ
นั่งลงนั่งร้านแล้วแบบเมื่อกี้ก่อนที่ม่านปิดก็คือเราประกอบนั่งร้านกันฉ่ำเลยนะ
อ่ะ
อ่าเพราะว่ามันมันเคลื่อนเข้าไม่ได้
คืออย่างที่เห็นว่านั่งร้านเราจะเป็นสองชั้นแบบสูงมาก ซึ่งจริงๆเนี่ยสถานที่ไม่ได้เอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการจัดสรรในเรื่องของนั่งร้านต่างๆด้วย
ใช่
อ่า ก็บริหารจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะคะ
ก็ดีใจที่ได้ทีมสุดท้าย ก็เหมือนเป็นโชว์ปิด
ค่ะ
finale ฉ่ำๆ
อื
หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับทุกคน
ม ชอบไหมคะ สุดยอด แล้ววันนี้พอใจกับลูกทีมของเราไหม ครูบี้
คือเรา เราเราตั้งแต่เราซ้อมมาคือเวลาซ้อมน้อยมากแต่มันมีหลายคนที่แบบว่าครูหนูไม่ทำได้ไหมหนูไม่ทำหนูไม่เอาแล้วก็ร้องไห้จะบอกว่าสุดท้ายแล้วคือเราโชว์ศักยภาพให้ทุกคนเห็นให้
ค่ะ อืม
เอฟ ซี เห็น แล้วก็ให้คนที่มาชมวันนี้เห็น
ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วคือผิดพลาดอะไรก็ช่าง วันนี้ก็คือเป็นวันที่เต็มที่ที่สุด
อืม
ใส่ออกมาอัดออกมาแค่นั้นเอง
และที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ช่าง The show must go on นี่คือส่ปิริตของทีม
ใช
A จริงๆค่ะ
ใช่
ปรบมือดังๆกับทีม A ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปต่อกันที่มาดาม Bonjour madame Bonjour madame สบายดีบ่
Bonsoir monsieur, madame.
สบายดีบ่
สบายดีอยู่นิดหน่อย
<laughs> เป็นปารีสจากไหนเนาะ
Paris, je suis le Parisien, madame.
เออตามนั้นละค่ะเอา
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคทุกท่านค่ะ
เอาปรบมือให้กับครูพิกกี้หน่อยจ้ะพี่พิกกี้เป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้นะคะบิ๊กดีรู้สึกว่าดีใจที่เด็กๆสามารถร้องเพลงได้อย่าง ได้อย่าง
ได้อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้
โอเค ได้อย่างคาดหวังไว้ เพราะว่าเป็นเพลงที่ยากด้วยบางคนร้องเพลงฝรั่งเศส
ยา
บางคนร้องเพลงที่ไม่เคยร้อง บางคนขึ้นเวทีครั้งแรก
อืม
บิ๊กรู้สึกว่าบิ๊กโอเค impress complete กับทุกๆอย่างที่น้องๆทำมาก แล้ววันนี้บิ๊กพูดแค่นี้ว่าอะไรก็ตามแต่บิ๊กชุดบิ๊กสวยมากแค่นั้นแหละ
<laughs> เราขอขิงเรื่องชุดอ่าถ้าชุดสวยเนี่ยเราก็เป็นความภาคภูมิใจของทีม แต่วันนี้ก็คือพอใจกับลูกๆของเรามากๆ
ใช่ค่ะ พอใจค่ะพอใจพวกเราซ้อมกันไม่ค่อยหนักเท่าชาวบ้านเขานะคะ แต่พวกเราซ้อมอย่างมีสาระและแก่นสารทำให้พวกเราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรวุ่นวายวุ่นเวอเหมือนครูบี้
ขิงกันจนวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ ขอบคุณมากๆคุณวิกกี้แครีค่ะปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งท่านก็คือครูบิวนะคะ ครูบิวนี่จะพูดน้อยที่สุดในบรรดาโค้ชทั้งสามท่านนะคะ แต่วันนี้ค่ะผลงานของเราประจักษ์แล้วครูบิวขาอามีอะไรอยากจะบอกถึงโค้ชโค้ชทั้งสองท่านไหมคะ
จริงๆก็ขอชื่นชมโค้ชทั้งสองท่านนะคะ ทุกทีมทำดีมากๆและศิลปินทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะวันนี้ชื่นชมทุกทีมค่ะ
อ่า อ่ะแล้ววันนี้ค่ะผลงานของลูกเราเป็นยังไงบ้าง ได้ทีมแรกเลยนะเมื่อวานตกใจไหมตอนจับลำดับทีม
จริงๆก็ตกใจค่ะ แต่ว่าก็คิดไว้แล้วว่าจะต้องได้ทีมแรก
อืม
แล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าเราจะเป็นโชว์เปิดที่ดี
ค่ะอ่าซึ่งวันนี้ก็ทำได้ยอดเยี่ยมทุกทีมจริงๆนะคะมีอะไรจ๋า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นโชว์ปิดที่ดีเหมือนกันจ้า
เดี๋ยวนะ ในสคริปต์รอบนี้จะไม่มีการขิงกันแล้ว แต่ว่าโค้ชบอกขอสักหน่อยเถอะนะคะ อะไรคะคุณพิกกี้
เราก็เป็นโชว์ขั้นความอ่อมที่ดี
เลิศวันนี้ดีทุกทีมบอกเลยว่าเพลิดเพลินทุกทีม แต่ว่าสุดท้ายแล้ว การตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุด เพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่าน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านแบบเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาลง detail กันเลยว่าแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้าง แต่ขออนุญาตไล่เรียงลำดับเป็น เอ บี ซี เลยนะคะ เอ บี ซี เลยนะคะว่าในมุมมองของคณะกรรมการแต่ละท่านเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ท่านอาจารย์ดรอาทิตย์กระจ่างศรีนะคะ หัวหน้าแขนงวิชาดนตรีพื้นเมืองคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ซึ่งก็จะดูใน part ของดนตรีนั่นเองนะคะ อาจารย์คะ
สวัสดีครับผมครับเอ่อก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมทุกทีมครับผมก็เอ่อ Mood and tone ของทุกวงของทุกทีมเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับก็คือ ทีมแรกทีม A เนี่ยมาด้วยพลังเยอะมากนะครับทั้งนักร้องทั้งดนตรีเนี่ยศาสตร์มาแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหวมีดนตรีมาเล่นข้างหน้าด้วยเป็นวงดุริยางค์อะไรเงี้ยครับก็ เอ่อเป็นโชว์ที่ผมรู้สึกว่าก็นำเพลงต่างๆมาร้อยเรียงได้ค่อนข้างดีนะครับ เอ่อ จริงๆไม่มีอะไรมากก็คือคือชื่นชื่นชมก็คือหมายความว่า ทุกทีมอ่ะผมมองว่ามันเป็นการแสดงที่ แตกต่างกันนะครับอย่างอย่างโชว์เนี่ยก็คือโชว์ทางด้านพลังเลยแล้วก็เลือกเพลงให้กับนักร้องได้อย่างเหมาะสมครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีม A ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
อาจารย์คะทีม B ต่อได้เลยค่ะ
ทีม B ทีม B เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามาดูหมอลำหมู่ที่เป็น หมอลำหมอลำหมู่แบบฝรั่งนะครับเอ่อเอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อ ใช้เครื่องดนตรีมาผสมผสานกันแล้วก็เป็น The Musical ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเนาะนะครับเอ่อเห็นถึงการที่เลือก สองวัฒนธรรมมาอยู่ร่วมกันนะครับ เอ่อแต่ทีเนี้ยก็คือ ในเรื่องของดนตรีที่เป็นคอเนี่ยค่อนข้างบางนิดนึงเพราะว่า เลือกใช้ดนตรีสดมาอยู่ข้างหน้าเนาะมันก็เลยมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้รับสารค่อนข้างน้อยไปนิดนึงแต่ว่าเห็นถึงความที่พยายามที่จะเอาสองวัฒนธรรมนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ขอชื่นชมจริงครับผม
ขอบคุณมากค่ะ และต่อมาจะเป็นทีม C ค่ะอาจารย์
ทีม C เนี่ยเป็นเป็นเพลงเล่าเรื่องนะครับก็คือเป็น mood and tone ที่ดู ใช้ทางด้าน วัฒนธรรมภาคใต้เนาะใช้เครื่องดนตรีที่เป็นดนตรีภาคใต้ผสมกับดนตรีที่เป็นหลายๆอย่างมีดนตรี electronic music แล้วก็มี ambient อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมาผสมผสานกันก็ให้ mood and tone อีกแบบหนึ่งก็ดูแล้วรู้สึกว่า มีความลุ่มลึกแล้วก็มีความ smooth ต่อเนื่องกันอะไรเงี้ยครับผมก็เป็น mood and tone ที่ค่อนข้างดูสบายนะครับเพราะฉะนั้นอย่างทั้งสามทีมเนี่ยผมรู้สึกว่าเออดีดีทั้งหมดนะครับสามารถเลือกชมแล้วก็ใครชอบผลงานของกลุ่มไหนเนี่ยก็ผมว่าไม่ผิดหวังครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ดรอาทิตย์กระจ่างศรีด้วยค่ะ หลังจากที่เราดูในเรื่องของดนตรีไปแล้ว ขออนุญาตดูภาพรวมของการเต้นบ้างอย่างที่บอกว่าจะต้องมีความเป็นทีมเวิร์กเหมือนกันเนาะและทุกคนก็คงจะต้องใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างหนักนะคะ อาจารย์คชาชาติศรีสุริยวงศ์ค่ะ ซี อี โอ ผู้บริหารจากบริษัทในเครือของไอยรากรุ๊ป เอ บี ซี ของเราวันนี้ทำโชว์ออกมาได้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ขา
คุณครูขออนุญาตไล่ไปตามที่ที่แสดงแล้วกัน
ได้เลยค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
เริ่มจากทีม C คือ คือชอบชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเส้นเรื่องของการเล่าเรื่องอ่ะแข็งแรงมาก แล้วก็ทำให้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังอ่ะได้คิดงานมาเป็นอย่างดี เพราะว่ากราฟโชว์เนี่ยมันมันเป็นกราฟโชว์ที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากทีเดียว รวมถึงบทบทละครต่างๆเนี่ยก็ก็ได้เขียนมาเพื่อที่จะให้ให้นักแสดงได้แสดงความสามารถจริง ๆ รวมถึงตัวการแสดงต่างๆเนี่ยเปิดมาเปิดโชว์เนี่ยเหมือนเราดูศิลปะนิพนธ์ของคนที่กำลังจะจบปริญญาตรีปริญญาโทประมาณนี้เลย งานค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็วิจิตรนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งถือว่าประทับใจมากๆ นักแสดงทั้งหมดที่แสดงเนี่ยน่าจะซ้อมกันเป็นเดือนน่ะแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วซ้อมขนาดไหน แต่ว่ามันดีมากๆนะครับ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ
สุดยอดมากค่ะ ทีม C ซ้อมกี่วันคะ สามวันถ้วนค่ะอาจารย์
โอ้โห มัน
สุดยอดจริงๆ
มันสุดๆแล้วมันเก่งมากๆเลยนะครับ ชื่นชมนะครับ ผ่านมาที่ทีมที่สองทีม B จะบอกว่าโค้ชใจร้ายมากๆ กับการที่เลือกคอนเซปต์เป็นเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะการเลือกเพลง La Vie en Rose มาซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วให้นักร้องซึ่งไม่แน่ใจว่าเข้าใจภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่า แต่ร้องได้ดีมากนะ แล้วก็สื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้ดีมาก ช่วง C'est lui pour moi moi pour lui dans la vie เนี่ยคือแบบน้องเก็บได้เนียนเลย ซึ่งซึ่งตรงนั้นคือคุณครูฟังเพลงนี้มาประมาณ สามสิบ ปีแล้ว และตอนนี้เด็กคนหนึ่งมามาร้องเพลงนี้แล้ว ที่สำคัญคือเพลงนี้หนูก็ใจร้ายพอที่จะให้นักร้องร้องสองคน ซึ่งใช้คีย์เดียวกัน อีกคนเป็นผู้ชายอีกคนเป็นผู้หญิง หนูใจร้ายมาก แต่ถามว่าดีไหมคือมันดีมากนะครับ ดีมากๆเลย และชื่นชมไปถึง costume ที่หนูพยายามที่จะใส่ความการผสมผสานระหว่างความเป็นเป็นเป็นตะวันตกที่เป็น western ผ่านสูท แล้วก็มาเป็นเป็นผ้าซิ่นที่อยู่ข้างล่างของของของความเป็นอีสานของเรา และที่หนักกว่านั้นก็คือการเอาไวโอลินมาผสมกับแคน แล้วเล่าไปทั้งตลอดโชว์ด้วยไวโอลินกับแคนนี่แหละ ตามฉันมาฉันจะเล่าให้ฟังผ่านไวโอลินผ่านแคน หนูคิดได้แบบว่า คิดได้ดีมากแล้วแล้วชื่นชมจริง ๆ ว่าว่านี่คือคือการพยายามที่จะเอาจิตวิญญาณตรงนี้ผ่านมา เปิดด้วยกาลเวลาคือประทับใจประทับใจตั้งแต่แรกจนจบเลย ชื่นชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งทีมค่ะอาจารย์ค่ะทีม A ค่ะ
ทีม A ต้องก็ไม่รู้จะติตรงไหนเลย เพราะว่ามันสมบูรณ์มาก ๆ นะครับ The Spirit of Element เนี่ยคือหลาย ๆ คนนะขออนุญาตให้ความรู้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก่อนว่า การที่เอาโครงเหล็กต่างๆ มาตั้งบนเวทีหลายคนบอก เอ๊ะทำไมทำแบบนี้ ในเชิงการละครเนี่ยเราเรียกกันว่า representation style นะครับเป็นการเป็นการนำเสนอแบบโครงสร้างให้เห็นเลยว่าโครงสร้างเวทีเป็นแบบไหน เพราะว่าเขาเลือกมาใช้ถูกจุด เพราะว่าเขาเลือกที่จะนำเสนอผ่านผ่านสี่มิติ นั่นก็คือเรื่องของดินน้ำลมไฟ ดินผ่านเรื่องของปล่อยวางสู่ปฐพี ชุดเขาก็จะไปเป็นสีน้ำตาลละอองแห่งความเหงาเนี่ยมันเป็นเรื่องของของของสายน้ำเขาก็จะมีชุดผ่านสีเขียวสีฟ้า มีร่มเกี่ยวกับสายฝน เรื่องที่สามเนี่ยสายลมและลมหายใจแห่งความเด็ดเดี่ยว ก็เป็นเรื่องของลม ดินน้ำลมและไฟในบทเพลงสุดท้าย พลังในหัวใจสู่ พลังในหัวใจสู่เปลวไฟในคบเพลิงโอ้ใครตั้งชื่อเลิศมาก มันมันเป็นสี่ธาตุที่ที่มารวมกันแล้ว มันผสมผสานได้เป็นอย่างดี แล้วสื่อออกมาผ่านเสื้อผ้าด้วย เพราะฉะนั้นการคิดงานเนี่ยมันผ่านกระบวนการคิดมาเป็นอย่างดี แล้วการนำโครงสร้างขึ้นไปอยู่บนเวที หลายคนบอกทำไมมันเป็นโครงเหล็กแบบนั้น นั่นคือสไตล์การทำงานเพื่อให้เห็นว่ามันคือจิตวิญญาณของเขาจริงๆอ่ะมันคือชื่อชื่อโครงงานที่ที่ทำออกมานี่เลย มันคืองานศิลปะนิพนธ์หน่อยอย่างนี้ละกัน และสุดท้ายมันเป็นงาน finale ที่สมบูรณ์แบบมาก อยากจะบอกว่าสามทีมให้คะแนนแทบจะไม่ต่างกันเลยเพราะมันสมบูรณ์มากจริงๆ เอาเป็นว่าใครจะแพ้ชนะอยู่ที่คนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับคุณครูนะครับ
อาจารย์ยูเทิร์นหนีรถทัวร์ได้เร็วมากเลยนะคะ แม่ และตอนนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการร้องกันบ้างค่ะ โดยพี่บอยสิริชัยค่ะ พี่บอยจะเลือกแบบคอมเมนต์ A B C หรือว่า C B A ได้หมดเลยค่ะเชิญพี่บอยค่ะ
อาจารย์คชาชาตินี่ทิมระเบิดไว้เลย <laughs> ครับผมบอยสิริชัยรับผิดชอบในส่วนของ part ของเสียงร้องนะครับ ซึ่งคือผมที่บอกในเบื้องต้นว่าพวกเขานี่คือคือมืออาชีพ แล้วมื้อนี้ก็ได้มาเห็นอีกมิติหนึ่งที่นอกเหนือจากการเป็นนักร้องแล้วก็ยังเป็นนักแสดงพร้อม และการร้องที่เราได้นั่งฟังอยู่ที่ผ่านมาก็คือการร้องในขณะที่ต้องแสดงตาม story ของของเรื่องในแต่ละทีมนะครับ เดี๋ยวก็สิของทีมทีม A ครับของครูบี้นะฮะซีแกมมาคนแรกเปิดด้วยเสียงร้อง คือเป็นคนที่เก่งเก่งเกินวัยในการฮ้องเพลงอาจสิตามที่ผมติดตามน้องมาตั้งแต่แรกๆก็เห็น story เขาเป็นคนที่มักในการฮ้องการล่ำนะครับ แต่คือก็คิดว่าส่วนมากแล้วถ้าคนถนัดในการล่ำมากก่อนเนี่ยสีฮ้องเพลงในแนวอื่นยากแต่มื้อนี้นะครับน้องซี่แกมฮ้องแรปได้ดีครับลมหายใจต้องคือแบ่งลมหายใจได้ดีมาก เพราะว่าการฮ้องที่ถ่ายทอดออกมามันชัดเจนทุกวรรคทุกคำนะเสียงสูงก็สวยงาม เสียงต่ำก็บ่ตายครับผมแล้วก็น้องยูริพลังเสียงดีครับได้อารมณ์นะฮะอันนี้มาตรฐานอยู่แล้วเนาะส่วนน้องน้ำตาลอันนี้ก็ติดตามอีนางนี่มาตั้งแต่โดนคือกันนะบ่คิดว่าเขาสิเก่งได้ถึงขนาดนี้ แต่ก่อนก็ยังได้ว่าโอ้เนาะไอ้บิ๊กนี่ก็ให้โอกาสน้องๆได้ได้ได้เริ่มแต่พอได้ทำงานได้มีโอกาสได้ถือไม้ได้ฮ้องดูๆมันก็สิเป็นแบบเบาหลอมหรือเหตุให้น้องน้ำตาลนี่ปรับโตมาถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วนะครับแล้วก็น้องชอปเปอร์นี่อันนี้ก็ เป็นแต่สร้างอีหลีเด้อันสำหรับครูบีที่เอาเพลงฝรั่งมาห้องให้ข่อยเป็นผู้นั่งตัดสินนี่เพราะข่อยฟังบ่รู้เรื่องมืดตึ๊บเลย แต่ว่าก็สิเอาตามเสียงนี่คือน้องพลังมากนี่คือเป็นคือเพลงพวกนี้คือผมฟังบ่รู้เรื่องดอกแต่เข้าใจในอารมณ์เลยก็ เขาฟังนำเสียงเนาะก็คือ ดีดีแล้วนะครับกับมวลพลังมหาศาลครับผมส่วนทีม อ่า B นะครับของ
ครูบิกกี้แครี่ค่ะ
ครูบิกกี้นะครับ <laughs> สแตมอักขระชัดเจนเทคนิคดีบุคลิกอารมณ์คือบุคลิกแต่ละทีมเนี่ยผมให้เต็มครับผมให้เต็มอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมีเสียงแบบการ ออกเสียงอักขระหรือสำเนียงหรือน้ำเสียงคือมันฟังบ่ยากเนาะคันคนเสียงดีมันก็คือดีคนเสียงแบบอันนี้แน่มันแต่ว่าทุกคนก็มีรูปแบบของตัวเองนะครับมาตรฐานที่บอกว่าผู้ใดเสียงดีนี่มันก็บ่สามารถที่จะการันตีไว้ได้ว่ามาตรฐานมันอยู่หม่องใดเพราะคนเฮามักไผมักมันนะครับซึ่งผู้ห้อง แล้วก็ผู้ฟังพร้อมนะครับเพราะว่าคนเฮามันมักไผมักมันนะฮะแล้วก็เพลงฝรั่งนี่ก็ดีนะครับส่วนพญาเซิงนี่ก็ผาดมอง ผาดมองเจ้าลืมซีนนี่ล่ะ นะจริงๆแล้วมันถึงเวลาแล้วเนาะอาจจะด้วยการซ้อมที่มันน้อยนะครับแล้วก็มันต้องได้แสดงด้วยนะครับสำเนียงการล่ำกับ ด้วยเป็นหมอลำรุ่นใหม่ ก็เพราะแล้วก็เป็นสำเนียงของคนรุ่นใหม่ก็ดีในแบบของของตัวเองนะครับครับผมอ่าแล้วก็ผู้สุดท้ายคุณบอลนะครับวันนี้ก็ดีครับผมนะฮะ พระอภัยมณีทีมซี่ครับผม ขออนุญาตแบบรวบเลยนะครับครับนำเสียงหนักแน่นชัดเจนนะฮะคนที่แสดงเป็นพระอภัยมณีนี่คือจังคุณหนาคุณตาคือเหมือนเคยไปนั่ง ตัดสินหรือดูน้องร้องเพลงที่ไหน ไม่แน่ใจนะครับ สื่ออารมณ์ออกมาดีครับเสียงคือเหมาะสมกับเนื้อเพลงนั้นแล้วก็บทบาทนั้นนะครับน้องเจนนี่ก็ด้วยที่อาจจะเป็นคนแบบโทนเสียง แหบนะฮะพ่อมันเสียงต่ำเสีย ด้วยที่มันต้องสื่อถึงอารมณ์ด้วยแสดงตามสตอรี่ด้วยมันอาจสิ เสียงที่มันเนื้อเมโลดี้ที่มันต่ำมันอาจสิหายแล้วค่ะผู้ฟังก็อาจสิฟังฟังฟังยากในจักน้อยนะครับแต่ก็ไม่เสียนะครับถือว่ามีเทคนิคดีนะครับเพราะโทนเสียงเราก็อาจจะเป็นคนแบบเสียงเสียงแหบเนาะแม่นบอกทิปเจนนี่นะครับแล้วก็ คู่ชินจังนะครับอันนี้คือปิดท้ายเนาะ เล่ากะสีทราบซึ่งในความรู้สึกต่างๆที่เรากำลังสีแสดงออกนะครับกะสิมีความ เอ่อเป็นห่วงเพื่อนบอกแม่นบอกครับ แล้วก็ด้วยจังหวะที่ขึ้นเพลงที่เป็นเสียงเมเสียงดนตรีเนี่ยข้อมากอาจสิตั้งเสียงบนถืออาจสิมีแกว่งแกว่งแน่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยเพิ่นเป็นคุณครูเนาะแล้วก็ ได้แสดงแล้วก็ได้ร้องก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ทุกคนคือมืออาชีพคือจังอายบอกให้ฟังแหละว่ามันบ่มีมาตรฐานใดที่สิมาการันตีใดดอกว่าผู้นี้คือดีที่สุด ความมาตรฐานสูงสุดนี่มันอยู่หม่องใด เพราะว่าคนเฮามักไผมักมันแต่ว่าภาพรวมที่มาเห็นมื้อนี้ก็ ชื่นชมเจ้าของโปรเจกต์นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้สร้างงานดีๆ เป็นอีกมิติหนึ่งให้กับวงการของนักฮ้อง นักล่ำนักแสดงนะครับ โดยเฉพาะผมก็บ่บ่คาดคิดเลย จริงๆก็ติดตามผลงานน้องมาตลอดนะครับ แล้วก็ชื่นชมคุณครูทุกทุกท่านนะฮะที่สร้าง ผลงานแบบนี้ออกมาทำให้คนที่เป็นคนอีสานบ้านเฮาหรือหรือนักฮ้องในค่ายโตเกียวเนี่ย มันก็จะได้ฝึกได้ฝนได้พอมีโอกาสได้ทำมันก็จะพัฒนาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ผมยังบอกกับน้องบิ๊กว่า คือขันมีเทือหนาหมู่เจ้าสีเฮ็ดจังสี่ไอ้ขออนุญาตเอาบัตรฟรีจังหาสิบบาทให้ลูกน้องไอ้มานั่งเบิงเลยเด้อ นะ ครับผม ชื่นชมทุกท่านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจนะฮะสิ่งที่มันดีอยู่แล้วเราก็รักษาไว้สิ่งไหนที่มันที่เราสามารถที่จะอัปเดตได้นะครับเราก็เปิดแล้วก็อัปเดตให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ดีใจที่ได้มานั่งเว้าให้ฟังในมื้อนี้ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคณะกรรมการทั้งสามท่านค่ะ สุดท้ายแล้วบอสบิ๊กค่ะ วันนี้ค่ะในนามของนายทุนและก็ผู้บริหารค่าย มีอะไรอยากจะพูดกับคุณครูทั้งสามท่านเลยก็รวมไปถึงลูกๆของเราทั้งสามทีมด้วยค่ะ
ครับก็อันดับแรกเลยต้องขอบคุณต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับครูทุกท่านที่ร่วมสร้างผลงานกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้ทุกคนคือความภาคภูมิใจของผม ผมไม่ได้มองว่าใครชนะไม่ชนะแต่ว่าทุกคนคือความภาคภูมิใจของโตเกียวมิวสิคแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลง วันนี้ดีใจมากที่ทุกคนแบบทำเต็มที่วันนี้มีทีม A ใช่ไหมฮะพี่กีตาร์มาตอนนี้ไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมฮะอ่าตอนนี้ต้อง แบบสปิริต แสดงจนจบก็คือถ้าสังเกตตอนแสดงหัวโขกพื้นนั่นคือเลือดจริงหัวแตกจริง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็คือรถรถ ambulance รับไปโรงพยาบาลแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว อัปเดตข่าวข่าวนะครับ เอ บี ซี คือสิบ สิบ สิบแต่ว่าชนะไม่ชนะอยู่กับพี่บอยแล้วก็อาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะบอสไม่มีส่วนในการตัดสินนะครับผมเพราะว่าบอสก็แค่ดูและให้กำลังใจนะครับเพราะเราอยู่ทีมเดียวกันครับ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบอสบิ๊กด้วยค่ะ
สู้ๆครับ
และแน่นอนนะคะว่าวันนี้เราจะมีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่คว้าตำแหน่ง The Winner นะคะของเวทีชีวิต The Show of Tokyo ค่ะ และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญบอสบิ๊กนะคะ ได้เกียรติมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับโค้ชโค้ชทั้ง สาม ท่าน แล แล้วก็รวมไปถึงคณะกรรมการทั้งสามท่านในวันนี้ด้วยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญบอสบิ๊กค่ะ ทุกท่านค่ะปรบมือดังๆให้กับบอสด้วย ตอนนี้คือ กำลังรอผลคะแนนจาก scorekeeper ด้วยนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วจะมีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น จะเป็นทีม A ทีม B หรือทีม C นะคะ เดี๋ยวเราได้มาลุ้นกันนะคะ ขออนุญาตเชิญโค้ชทีมแรกค่ะ
ตื่นเต้นแห้ง
ครูบี้คะเชิญรับของที่ระลึกจากบอสค่ะ ปรบมือดังๆให้กับโค้ชครูบี้ด้วย อยู่กับโตเกียวมาตลอดเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้โค้ชของเราจริงๆนี่คืออยู่ทีมเดียวกันเป็นแขนเป็นขาให้กัน วันนี้โดนบอสจับแยกแขนแยกขาหมดเลยนะคะ ทีม B ของเราค่ะ ครูพิกกี้แครี และก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ครูบิวนะคะจากทีม C และในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะคะ ได้เก็บรับของที่ระลึกนะคะจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ผู้บริหารจากค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะ และก็เดี๋ยวเรากำลังน่าจะรอผลหรือว่ามาแล้ว อุ๊ยอย่าพึ่งค่ะพี่โกกีอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง เอาแบบรู้พร้อมกันเลย
ยี่เอ่อศิลปินเราที่แข่งขันเนาะตื่นเต้นแล้วหน้าเวทียิ่งกว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทางบ้านยิ่งกว่าคอมเมนต์ดุเดือดมากเขาบอกว่าทีม
แน่นอน
C ทีม A ทีม B ทีม
อืม
B ต้องชนะนะ ทีม A ต้องชนะนะทีม
ค่ะ อ่า
C ทีม C ต้องชนะนะเออ
ค่ะ ทีมสี่แล้วทีนี้
ใครก็อยากให้ชนะทุกคนอยู่มือนี่ไปอยากแต่ว่ามันต้องหนึ่งเดียวเนาะ
พี่ ที่หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะบอส
ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับพี่บอยสุริชัยผู้บริหารวงหมอลำใจเกินร้อยค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายเจอกันด้วย Special Guest ของเราในวันนี้นะคะ คณะกรรมการท่านต่อมานะคะ อาจารย์ดรอาทิตย์กระจ่างศรีค่ะ หัวหน้าแขนงวิชาดนตรีพื้นเมืองคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ซี อี โอ ผู้บริหารบริษัทในเครือของไอยรากรุ๊ปนะคะ อาจารย์คชาชาศรีสุริยวงศ์ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะ สุดท้ายแล้วผลการตัดสินในวันนี้ก็มาจากอาจารย์ทั้งสามท่านนี่แหละนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน ขออนุญาตขอผลการตัดสินจาก Scorekeeper ที่สวยที่สุดในจักรวาลนี้ค่ะ อุ้ย คือตื่นเต้นแท้ มายืนข้างกันก็เหงาตัว หนึ่งเดียวนะคะ
เนี่ยบอกว่าคุณโกเขาแต่งหน้าแต่บ่ายสองแล้วนะนี่
ไม่ค่ะเที่ยง
เอาเที่ยงเหรอ
ค่ะ และก็ขออนุญาตเชิญ trophy จะอยู่ในมือของผู้บริหารของเรานะคะ นั่นก็คือบอสบิ๊ก อุ้ยตื่นเต้นแท้ คือดูแล้วแบบแยกไม่ออกจริงๆ ได้เปิดได้เปิดดูไหมคะ ยังค่ะ มาค่ะ เราจะประกาศแบบยิ่งใหญ่ และ The Winner เวทีชีวิต The Show of โต เกียว ขอแสดงความยินดีกับทีม หนึ่งเดียวค่ะ ทีมไหนดีคะ ขอแสดงความยินดีกับทีม ทีม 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 ซี ขอแสดงความยินดีกับสมุทรค่ะนำโดยโค้ชครูบิว รับ trophy รับ trophy โห ผีเสื้อสมุทร เก่งมากเก่งมาก ไปรับรางวัลก่อนลูก โค้ชงง บอสงงแล้วตอนนี้ ปรบมือดังๆให้กับทีม C และนี่ก็คือผู้ชนะของเรานั่นเองค่ะ กับเวทีชีวิต อี พี ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเกณฑ์การตัดสินชัดเจนเราดูในหลายส่วนมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องดนตรีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเต้นนะคะ performance ต่างๆ มีคะแนนทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะกรรมการก็จะดูด้วยนะคะว่า ข้อผิดพลาดของใครน้อยที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ทุกทีมเก่งมากๆจริงๆ ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วยปรบมือดังๆหน่อย